มันสิห่างกัน
อ้าวก็สวัสดีพี่น้องอีกทีหนึงเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งกับดักหนูอีกเทื่อนึงอย่าฟ้าวเทื่ออย่าฟ้าวเทื่อฟ้าวห่างเทื่อ
โอ้ยไม้ตัวนี้มันหักไปนะ
เออกับดักหนูแปลงดีๆซะก่อน
นะ
กับดักหนูแบบโบราณเด้อพี่น้องเนี่ยรูปทรงมันก็จะเป็นจังซี่แหละ
เอาเนี่ย
รูปทรงมันนะนี่ ตัวนี้เป็นขาเกล็ดคัดเกล็ด เออขาเกล็ดเวลาห่าง นี่ เออคัดไว้ บัดนี้ เออ อวยมาด้วยบัดนี้อวยทางนี้มาด้วยบัดนี้ เอ้า
โอ้ย เอาไปหยัง
ห่างไว้แล้วมันสิเป็นจั่งใดทางในมันน่ะ เออ <laughs> โอ้บ่เห็นหุ่ง เออทางในมันเป็นจั่งซี้
อืม
เอาเงี่ยใส่ใส่บาดนี่
เนี่ยสส้นไม้ตัวคันเขียดนั่นนะ
โอ้ โอ้ทางในมันสิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ นั่นมันสิมีไม้ตัวหนึ่ง
เอาเอาเข้า
เดออกมาเดออกมาแล้วเพิ่นสิเอาเข้าใส่นี่เดะ เห็นเข้าเห็นเห็นปั้นก้อนเข้าอยู่ลองหางไม้เด้อล่ะหางแปลงลงเด้อ
วางไว้วางลง
เออนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ หางขึ้นเออ
เนี่ยบอกให้เข้าขึ้น
โอ้หั่นเข้าดินอยู่หั่นพี่น้องเพิ่นเอาเข้าใส่ หั่น นั่นน่ะเห็นเข้าอยู่หั่นเห็นส้นไม้ โอ้เข้าเหี่ยออกแล้วเพียเข้าวางอยู่เพีย
มันยากยากมัน
เออเนี่ยแต่ว่าเพิ่นเอาเข้าใส่ส้นไม้พี่เด้อพี่น้องเด้อ
หมูไปวางไว้เลย
เออเพิ่นบ่ได้เอาวางไว้เด้เพิ่นเอาเข้าใส่ติดส้นไม้ไว้
นี่ อันไปกัดเข้าก็แสดงว่าแม่นโลด
เออ หนูเข้าไปแหนเข้านี่มันสิลั่นทันที
อืม
หนูเข้าไปแหนเข้ามันสิลั่นทันที นี่เป็น อัน กับดักหนูกับ กับดักจับหนูนำบ้านเนาะยามมื้อคืน
อืม
หนูที่หนูสิงตาสวดที่มันมา
จำพวกเฮือนเฮานั่น
เอ่อมากัด
หนูเฮือนเฮาว่าเถอะ
อ่าผ้ากัดเสื้อกัดสิ่งกัดของนำบ้านนำเรือนเรานี่ เนี่ย เพิ่นเฮ็ดแบบนี้
อย่างน้อยเห็นเฮ็ดแบบแล้วไปเฮียนเนี่ย
แบบภูมิปัญญาคนโบราณเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตัวนี้ตั้งขึ้นมานี่ นี่ ทางนี้ก็ได้ขาเกล็ดมัน เกล็ดไม้ไม้ไม้ขาเกล็ดตัวนี้ ไม้ขาเกล็ดตัวนี้ส้นฝ่ายทางในหั่นเพิ่นสิ
ให้บักบักให้กะให้กอกับเลี่ยมไม่
เอ่อเพิ่นสิเอาเข้าติดไว้
เฮาแทะเบิ่งก็
เนาะ
ฮะ
เอาเข้าติดไว้เนาะตัวเนี้ยเนาะ
เออเออ
เนี่ย
หันเฮานั้นเฮาบอกบอกกับเจ้าบักบักให้มัน
เออ
กับคันเกณฑ์ก็เฮาแทะเบิ่งซะ
เออเอาเอาเอาห่างไม้มันก็ห่างไงมันก็ให้มันเกาะไว้มันก็
เฮาเฮาประมาณ
เออ มันคือบ่ลั่นน่ะ เออนั่นน่ะ
อืมบ่ถือ
เออนี่วิธีห่างเด้อเนี่ยภูมิปัญญาคนโบราณนะ สมัยก่อนเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ สมัยก่อนโบราณเนี่ยเพิ่นสิห่างไว้แบบนี้
อ๋อ
มันคือโบราณ <laughs> <laughs> โอ้ยมันฝืด อืม เพิ่นว่าได้ผลดี ได้ผลดีอยู่ซั่นเพิ่นว่าเอาเอาพวกอัน เอาข้าวโพดเอาหมากไม้ใส่ก็สิได้บ่เหรอหรือมันบ่บ่เข้าเอาข้าวใส่บ่
อืม เข้าเข้าคือกัน
เข้าคือกันบ่นี่
อืมว่าจะเฮามันใส่มัดไป
นี่ภูมิปัญญาคนโบราณ
พยายามพยายามเฮาเอาสุดส่วน
หนูมันสิไปกัดอันเหงียอยู่ทางในพี่อยู่สวนไม้ทางในเลยสวนขาเกล็ดพี่
อืม อืม
หนูมันสิไปกัดอยู่พุ่น เวลาตัวนี้หลุดก็ กระเดียงตัวนั้นก็สิลดลงเนาะตู้เนาะ
เออ
อันเอาลองเด้อ ลองเฮ็ดให้มันลดลงเด้อต่อทั้งหลังพี่ก็ได้
ฮะ
ปลดทั้งหลังพี่ เออเกือบเลิบแหละ <laughs> มันก็สิขังหนูไว้ในนี่หนูก็บ่สามารถออกได้
อยาก อย่าเชื่อมันเกินกันให้มันให้มันควัน
เออ ให้มันหนักให้มันหนักทั้งหัวจังหน่อย
ให้ให้มันหนักกันนี่เออ
เออ
ให้มันมัด
ถ้าบ่ซั่นก็หาแนวแขนเอาแนวทวง
หาอย่างมาเต็งนิดจังน้อยอย่างน้อย
เอาเหล็กเอาเหล็กทวงใส่นี่ก็ได้เนี่ยให้มันหนักอะ
อืมได้
ทั้งกลางนี่เพิ่นก็ ตีตะปูให้มันหมุนได้เด้อพี่น้องเด้อเอาตะปูเอาตะปูใส่ให้มันหมุนได้ บ่ให้มันแน่นเนี่ยมันสิลงแบบนี้ อืมอันนี้ภูมิปัญญา คนโบราณแต่ว่าซุมื้อนี้ก็ กับเหล็กซื้อนำตลาดหั่น ซุมื้อเนี่ย
กับเลขให้มันอันนั้น
ฮะ
มันหั่งเหือนมันบ่ถือ
บ่
มันเป็นอย่างมันตัวน้อย
เออ
วงมันกว้างมันบ่มันเข้าไปข้างกลาง
เออ มันตีบ่ถึก
อืม
กับขังไหมเอากับขัง
กับขังก็มี
นี่ดิ นี่ล่ะ เฮ็ดเป็นนั่นดิ
ว่านั่นเล็กอันนี้บ่ได้กับขังนะ
ปึ๊บนี่มันก็ ขังไว้ในนี่เลยเนี่ย ออกบ่ได้หนูเข้าไปแล้วออกบ่ได้เนี่ยคาอยู่ในนี่ เออคาอยู่ในนี่
มันไม่เห็นมันนี่สิตีสังกะสีใส่
เนี่ย เนี่ย อันนี้ไม้คัดก็ได้ ไม้เงียนี่สิเอาใส่ส่วนไม้ตัวนี้เนี่ยเงีย
อืม
เงียสิเอาใส่ส่วนไม้ตัวนี้หั่นเงียเข้า
สิตีสังกะสีใส่บัดนี้มันเฮ็ดบัดนี้
เออ เออสังกะสีก็สิดีเนาะ
สั่งแบบนี้มันอัน
เอาภูมิปัญญาคนโบราณ
มันเป็นว่ามันกัดเลี่ยมมันพูดแบบมันกัดเอาเลย
แบบโบราณ สายตัวนี้ก็สิดึงไปพาดพี่
อืม
เนาะ
อืม
ดึงไปพาดพี่เนี่ยดึงตัวนี้ยกขึ้น
อืมข้างหลังนี่
นี่ยกขึ้นของคนนี้เออคันมันหลุดพุ่นตัวนี้ก็ลั่นลง เออ หนูออกบ่ได้บัดนี้บัดเวลาเอาหนูบัดเนี่ยเอาสาธิตเวลาเอาหนูบัดเนี่ย
จ่าย
สมมติว่าหนูถือสามตัวสี่ตัวห้าตัวอยู่ในแตกสวดๆอืม
อืม นี่
เออมันก็เอาถุงเขียว ถุงเขียวซุบเข้าไป
ตะปูเขายาวเขาก็เอาเอาเกาะตะปูไว้แต่ห้ามบีบดีๆเลยนะ
เออเอาเกาะตะปูไว้ เออ เออ
<laughs> ซ้ำปล่อยมัน
มัน มันสิลอยออกทางข้างว่าเตี้ย
อืม อืมอันนี้เขาสาธิตให้เบิ่งเนาะ
อืม เออสาธิตได้เบิ่งมันนี่ยุ่มเออ
อืมมิมตัวนี้ละยุ่มตัวนี้ละดีๆอ่ะ
หบหบตัวนี้ลงดีๆว่าเตี้ย
เออออกนี่ละ
เออ เออมันสิออกอะเตี้ย
ออกเส เออเขาเงือกสิมันบ่ให้มันบ่ออกเขาก็นิ่มตัวนี้
เออ โอ้
เน่งเน่งโจโจ้
โอ้บัดนี้ เออ บัดนี้เฮาเฮาเงื้องเงื้องตัวนี้ขึ้น
เออ
หนูก็สิแล่นออกมากล้องนี้
เออแล้วก็วางมันบ่ล่ะ
เออ มาแล้วมาติดด่างนี้
เออ
ออกไปบ่ได้เฮาก็
พยายามบีบแก
วางตัวนี้รัดไว้ เออ
เออ
แล้วบัดนี้เฮาก็จับหนู
เออ
จับเอาหนู หรือเสียวิธีใดก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อเฮาจับแล้วเฮาก็ไปปล่อยทุ่งนาพุ่นล่ะเฮาบ่ได้ฆ่ามัน
เออ บีบคอมันปิ้งกันนะ
<laughs>
โอ้ท่านเดียวนี่ปิ้งมันขึ้นตัว
โอ้ปิ้งพร้อมบ่เอออ่าแล้วแต่เด้ออันนั้นน่ะ
โอ้ยพอหมดตัวใหญ่เนาะห้ามเฮาเกือบเฮาเนี่ยมือเนี่ยบ่เนี่ย
เออ เออ โอ้อันนี้เป็นภูมิปัญญา
อย่า รุ่นนี้เพีย
ของคนโบราณของไทบ้านบ้านนอกบ้านนาเฮาก็เป็นจังซี่ล่ะแต่ว่าซุมื้อนี้ก็มีกับเหล็กกับนั่นอยู่ดอกว่า
ก็ อืม
แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้สิใช้ผู้ซื้อมาใช้ อันนี้เพิ่นยังว่าเพิ่นยังใช้แบบเก่าอยู่เพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบเก่าโบราณให้ใช้อยู่
ติ บ่แล้วอัน กับขังมันบ่เข้าดีเท่าอันนี้เด้
โอ้กับขังน่ะติมันมันบ่เป็นธรรมชาติบ่เป็นกับเหล็กแล้วมันตื่นบ่
มันเห็นเหยื่ออันบ่สมมุติถ้ามันถึกกันถึกแล้วตัวอื่นแล่นมามันเห็นมันบ่เข้าเลยบัดห่างกันได้จากมือแล้วบ่บ่ลั่นซ้ำนะ
เออ เออ โอ้ แต่ว่าอันนี้นี่
ถ้ามันลั่นแล้ว สมมุติว่ามันลั่นปึ๊บจ้ะมื้อน่ะบ่ทันแล้วมันมุดออกได้สิก็
เออ เออ
ไปห่างกับบ่ไกลเลยหั่นน่ะ
เออ อันนี้แบบลั่นแล้วบ่ตายขังไว้คือกับเหล็กนี่ล่ะคือกับขังนี่ล่ะเนี่ย
เออ
ลั่นแล้วบ่ตาย แต่ว่าเฮาก็ เวลาสิเอาออกเฮาก็หาถุงเขียวหาหยังมา
หาวิธีส่งนี่แหละ
มาสุบเอาไล่ออกจากหั้นแล้วมันแล่นมาอยู่นี่ก็จะค่อยจับเอา
เข้าที่ละสองก็ได้เนี่ยสันเท
เนาะ แนวบ่
เออ
เออนี่ เข้าท่าเข้าท่าภูมิปัญญา แต่ว่าเห็นแบบอีกแบบหนึ่งเป็นกระตำเลยเนาะ
เออครับ
ลั่นลงทับตายเลยเด้ตัวนั้นน่ะ
หันหันเฮามันลั่นนะเฮาบ่มั่นใจก็เฮาเฮาเฮาจับมันสิเนาะเฮาก็ไอ้แงะมึง
อืม เออ ไงเบิ่งว่ามันมีบ่ติมันถูกบ่ติ
เออสมมุติซ้ำนี้เฮาก็เห็นแล้วแม่นบ่เนี่ย
เออเออ
ดังมัน
เออ
ราขามันเห็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเอาซ้ำที่แล้วซ้ำที่ปุ๊ดโลดเฮ้ยมันหมูตัวใหญ่เนาะ
เออ แล่นออก เออเออ
เราพยายามมึงสิเออ
เออ
เนี่ย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็
สิเฮ็ด อยู่สิเฮ็ดไว้นาอยู่
เออ เอาเฮ็ดลองดู
สิเฮ็ดอัน ห้างอันหนูพุกนะบอกเฮ็ดใหญ่
เออเอาถือคือกันล่ะหนูพุกก็ได้
ๆมันต้องเข้าเนาะเอาหอยเข้าไว้ในให้เลย
อืม เออเออ
หอยโซลี่น่ะ
เอาเงียมันกินเข้าไปมันก็เข้าล้นแหล้ว
นั่นเนี่ยคิดว่าว่าสิเฮ็ดอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็เอาเครื่องมือ ดักหนูเด้อพี่น้องเด้อหาเบิ่งได้ยากเด้อแปลกๆเออบ่มีดอก
รุ่นนี้บ่มีแล้ว บ่มี
<laughs> หายากคนรุ่นใหม่นี่รู้จักแต่กับเหล็ก กับรุ่นนี้นี่หายากให้พี่น้องชาวบ้านเราได้เบิ่งกันของแปลก
รุ่นนึงเขา ลืม
เออ
บ่ได้เฮ็ดลองเบิ่ง
อืม
รุ่นนั้นใช้ขี้หินเด้ กับอิฐบล็อก
เออ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องบ้านเฮาไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแล้วก็
รุ่นนั้นเขาเอ็ไม้ค้ำมาก่อ
อ่าสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุ่นนึงอยู่ถ้ำหินเขาไม้ค้ำมาเนี่ย
อืม
เอาก้อนหินเอ็ด